Like a light, slept through the flight.
ฮัลโหลโจโจยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง God USOPP นะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม ROV กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับใครนะครับที่ไม่อยากพลาดกิจกรรม ROV นะครับผมโค้ด ROV หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเกี่ยวกับ ROV เนาะก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับจะเป็นกำลังใจกับผมคนนี้มากๆเลย วันนี้ผมก็จะมาสุ่มสกินใหม่ของ Elandorr นั่นเองนะครับแต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปเนี่ยยังไงผมก็ขอแค่คนละ1ไลค์นะครับฝากกดเพื่อเป็นกำลังใจกับผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะทุกคนแล้วก็สามารถตามไปดูกิจกรรมใหม่เพิ่มเติมได้นะครับอย่างเช่น RVX กับเกิดใหม่ทั้งทีเป็นสลามไปซะแล้วนะครับผมก็กำลังจะเข้ามาด้วยใครที่อยากรู้ว่าจะมีสกินตัวไหนสามารถตามไปดูได้เลยนั่นเองนะครับโอเคแล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะครับผมนะก็สำหรับใครนะครับที่อยากจะเล่นสกินของ Elandorr นะครับวันนี้เราก็มีโค้ดมาแจกนั่นเองนะครับผมนะก็เพื่อนๆใส่ได้จากตรงนี้เลยนั่นเองนะครับกดหน้าลงกิจกรรมมาที่ประกาศเกมนะครับแล้วก็โค้ดนี้นะครับใส่ได้จากตรงนี้เท่านั้นนะครับก็คือแลกไอเทมโค้ดรูปหน้าอลิสนะครับผมนะก็กดเข้าไปเลยโค้ดนะครับจะมีด้วยกันทั้งหมด2โค้ดนะครับผมก็คือเป็นโค้ดผู้เล่นใหม่นะครับผมนะก็คือสมัครไม่เกิน10วันเล่นให้ถึงเลเวล5นะครับก็จะได้บัตรเช่า Elandorr ด้วยได้ rune ได้ทองนั่นเองนะครับแล้วก็อีก1โค้ดก็คือโค้ดคนที่กลับมาเล่นนั่นเองนะครับก็คือไม่ได้เข้าเกม30วันเนี่ยก็จะได้บัตรเช่า Elandorr เหมือนกันแล้วก็กล่องคูปอง 100% นั่นเองนะครับตอนนี้ก็สามารถเอาไปใส่กันได้เลยนั่นเองนะครับก็ขออนุญาตมาอัปเดตตัวนี้นิดนึงแล้วกันนะครับผมนะเกี่ยวกับกิจกรรมนะครับผมร้านค้ารับสกินหวนคืน 2025 นะครับก็สำหรับใครนะครับที่อยากจะได้สกินแบบ ที่เพื่อนๆอยากได้และยังไม่กลับมาเนี่ยสามารถไปซื้อในงานได้เลยนั่นเองนะครับผมนะก็งานเนี่ยจัดที่ b i t e c h Live นะครับวันที่ 25 และ 26 นะครับก็คือซื้อได้ทุกสกินเลยนั่นเองนะครับผมนะสำหรับตรงนี้เนาะเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับว่ามีสกินอะไรบ้างนะครับก็สกินที่มีทั้งหมดในกิจกรรมครั้งนี้นะก็จะมีตามนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถลองดูได้นะครับทุกคนเห็นไหมก็มีหลายตัวมีหลายสกินนะครับผมเห็นไหมทุกคนฉลามบีโล ตุจีนก็มีนั่นเองนะครับผมมีเยอะมากนะครับผมแล้วก็สกินเซตได้ไม่ใช่เบเกอร์นี่คือมีครบทุกสกินเนาะคาเฟนี่ตุจีนก็มีนั่นเองนะครับเพื่อนๆดูเห็นปะเยอะมากๆเลยนั่นเองนะครับก็สำหรับตอนนี้นะครับใครที่อยากจะได้สกินตัวไหนลองมาดูและสามารถไปซื้อในงานได้เลยนะครับจัดแค่ 25 และ 26 นี้เท่านั้นนั่นเองนะครับผมรายละเอียดก็ลองมาดูเพิ่มเติมได้นั่นเองนะครับโอเคครับผมเดี๋ยวเรามาสุ่มสกินใหม่ของ Elandorr กันดีกว่านะครับผมก็ตอนนี้กิจกรรมก็มาแล้วเนาะแต่ว่ามันจะมีโทเค็นที่ได้รับฟรีด้วยนะครับผมก็คือวันนี้เนี่ยเราจะได้ล็อกอินรับฟรี10โทเค็นตรงนี้นั่นเองนะครับแต่ที่จริงอ่ะมันยังไม่ได้หมดเพียงเท่านี้นะทุกคนนะมันมีมากกว่านี้นะครับก็คือเติม9คูปองเนี่ยก็จะได้รับอีก10โทเค็นนะครับแล้วก็เล่นฟรีได้วันละ1ครั้งด้วยนั่นเองนะครับก็คือรับได้สูงสุดเนี่ย20โทเค็นนะครับแต่มันยังไม่หมดนะทุกคนเพราะมันมาจากกิจกรรมเติมตรงนี้ได้อีกนะครับผมนะก็คือตอนเนี้ยใครที่จะเติมเนี่ยเติม9ปองนะครับก็เท่ากับเราได้เพิ่มอีก20โทเค็นเลยนั่นเองนะครับทุกคนเดี๋ยวผมทำให้ดูตอนนี้ผมจัดมาแล้วทุกคนก็ได้ตรงเนี้ย10โทเค็นนะครับจากการเติม9คูปองเนาะแล้วก็กลับไปที่กิจกรรมเดิมได้นะครับเราก็จะได้อีกอ๋อมันอันเดียวกันทุกคน <laughs> มันอันเดียวกันก็แสดงว่าตรงนี้รับได้สูงสุดก็คือ 20 โทเค็นก็คือเติม 9 คูปองตรงนี้นี่แหละ แล้วก็ล็อกอินนั่นเองนะครับผมนะก็คือจะได้เลยนั่นเองนะครับแล้วก็มีเล่นทุกๆวันนั่นเองนะครับโอเค ตอนนี้กิจกรรมก็มาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มสุ่มกันดีกว่านะครับนี่ทุกคนก็กิจกรรมเอลสุเอ้ยไม่ใช่เอลสุ Eland'orr Dreamliner นะครับผมก็เริ่มเล่นฟรีด้วยนะครับกิจกรรมก็มาตั้งแต่วันที่ 24 จนถึงวันที่ 13 นั่นเองนะครับกิจกรรมคิดว่าไม่น่ายากเนาะวิธีการเล่นนะครับก็จะมีของรางวัลทั้งหมด 5 ชิ้นนั่นเองนะครับผมก็คือจะสุ่มจากของด้านในนั่นแหละแล้วก็ตรงนี้มีสามารถเอา 3 ชิ้นเนี่ยไปแลกเล่นฟรีได้ 1 ครั้งนะครับซึ่งตัวนี้ค่อนข้างดีมากๆเลยนั่นเองนะครับแล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับเมื่อเราได้สกินแล้วเนี่ยก็อย่าลืมมากดรับสกินด้วยนั่นเองนะครับกติกาก็มีตรงนี้เนาะเหมือนจะมีการันตีด้วยนะครับผมนะการันตีทุกๆ 60 ครั้งนั่นเองนะครับก็แสดงว่าทั้งหมดตรงนี้นะครับเราจะต้องสุ่มประมาณ 300 ครั้งนะครับแต่ที่จริงมันอาจจะมีแลกส่วนลดครั้งแรกบ้างพิเศษบ้างต่างๆนานานะครับผมแล้วก็ใช้ตั๋วสุ่มฟรีบ้างมันอาจจะไม่ได้ถึงหรอกแต่เดี๋ยวเรามาคำนวณให้ในคลิปนี้เลยนะครับก็มีคูปองเริ่มต้นอยู่ที่ 5,547 คูปองนะครับมาดูซิว่าจะหมดเท่าไหร่นั่นเองนะครับไปสุ่มเลยครับผมโอ้ไม่มีแอนิเมชันเลยว่ะทุกคน ก็ต้องกดกันมือหงิกครับผม 20 ครั้งครับไปกันรัวๆครับผม
Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม เติมถูกปลอดภัยเจ้าเดียวในไทยที่ผ่อนได้
ทุกการเติมจะได้ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดในครั้งถัดไปได้อีก
พิเศษเติมเว็บลุ้นแพ็คฟรีทุกชั่วโมง เติมได้ทุกช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Line และอีกเยอะแยะมากมายนะครับผมนะ เติมได้ทุกเกมชั้นนำนะครับ การันตีผู้ติดตามโคตรเยอะนะครับ แล้วจะรออะไรกันเล่า
โอเคเรียบร้อยนะครับแล้วทีนี้นะครับจะมีแลกเล่นอัตโนมัติด้วยนะครับก็คือเขาจะแลกเล่นให้เราเลยนะครับเมื่อของรางวัลครบ3ชิ้นจะเล่นฟรีได้10ครั้งนะครับแต่ถ้าเกิดใครที่แบบอยากจะทำเองก็ไม่ต้องกดก็ได้เราก็มากดเองจากตรงนี้ก็ได้นะเดี๋ยวนะครับไปเดี๋ยวเราใช้คูปองเลยนะครับผมไม่ต้องแสดงอีกไปกันเลยโอ้โหเกลือล้วนครับผมโอ้โหไปกันต่อครับยังไม่มีนะอุ๊ยกดผิดไม่เป็นไรไปกันต่อครับ ยังไม่มีพรจากเอเลนโดเหลืออีก8ครั้งเหลือ8ครั้งตัวนี้ผมแลกเล่นฟรีเลยแล้วกันนะครับ แต่ตัวนี้ผมไม่รู้ว่ามันจะทบไปรอบหน้าไหมนะครับถ้าเกิดเอาชัวร์ก็กดออกไปให้หมดเลยนะครับให้มันเหลือแบบพอดีเนาะโอเคนี่ทุกคนถ้าเกิดเราได้เนี่ยมันจะเป็นตรงนี้นะครับพรจากเอเลนดอร์ฟรีแบบนี้นะและทีนี้นะครับมันจะสุ่มทางด้านซ้ายมือให้เรานะครับ ดูดีได้อะไรท่าเต้นครับผมไม่เป็นไรไปกันต่อ <laughs> ก็แทบจะต้องเหมาอยู่แล้วแหละดูดีว่ามันจะดวงดี ออกบ้างไหมแบบคือแบบไม่เหมาสักครั้งอ๋ออันนี้ได้ส่วนลดถ้าเกิดได้ส่วนลดเนี่ยถือว่าค่อนข้างดีนะ โอเคไม่ออกเลยวะ <laughs> โอ้โห จุกๆครั้งสุดท้ายเพิ่งจะได้พร ดูดิพรจากอะไรพรจากฟ้า <gasps> คืออะไรนี้เป็นเอฟเฟกต์ป้ายประกาศแล้วก็ปุ่มโจมตีครับผมโอเคตอนนี้ผมคิดว่าน่าจะมีเล่นฟรีเยอะแล้วเดี๋ยวผมเลือกไปเลยครับผมเล่นฟรี โอ้ยโอ้ยครั้งนี้ออกเร็ว ครั้งนี้ออกตั้งแต่ครั้งแรก เฮ้ยดีมากเลย โอเค อุ้ยดวงผมดีอยู่นะอันนี้ได้อะไรได้รูปโปรไฟล์ครับผม ถือว่าค่อนข้างดีนะครับเพราะว่าผมออกไปเลยอ่ะฮะ ได้อีกแล้ว หรือว่า GM เขาล่อโอเคอันนี้ได้เป็นป้ายสังหารนะครับแต่ครั้งเนี้ยผมคิดว่ายังไงก็ต้องเหมาแต่ ผมคิดว่า2ครั้งที่ผมสุ่มไปอ่ะ มันค่อนข้างดีมากเลยนะทุกคนเพราะว่าผมแบบคือสุ่มครั้งแรกออกเลยแล้วยังมีตั๋วสุ่มฟรีตรงนี้อีก5ทุกคนได้แล้ว เฮ้ย คุณได้แล้ว <laughs> เฮ้ยราคาดีเกินไปเป้าตั๋วสุ่มฟรีผมยังไม่หมดเลยเนี่ยเหลืออีกเท่าไหร่อ่ะอ๋อเหลือไม่เยอะเหลืออีก3อุ้ย คือผมโชคดีมากเว้ยที่คนทุกผมแบบไม่กดไปต่ออ่ะคือโอ้โหได้โหโคตร คือราคาดีมากนะครับเดี๋ยวผมสรุปราคาให้ดูก่อนแล้วกันนะครับก็ราคาสำหรับสกินเอเลนดอร์สกินนี้นะครับไม่ถึง 3,000 คูปองนะทุกคนแล้วสกินเอฟเฟกต์คือเวอร์วังมากนะครับเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปรีวิวนะครับตรงนี้ใครที่ไปสุ่มหมดกันกี่คูปองก็สามารถคอมเมนต์บอกกันด้านล่างใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับหรือว่าผมดวงดีว่าทุกคนกดรับสกินเลยแล้วกันนะครับ โอเคยินดีด้วยคุณได้รับสกินใหม่ Eland'orr Dreamliner ฉากเปิดตัวแบบ โอ้โหหล่อเกิน ทุกคนดู โอ้โหคือแบบมันต้องอย่างนี้ดิครบรอบ9ปีสกินแบบสูงสุดมันต้องเอฟเฟกต์เวอร์แบบนี้แหละแล้วก็ได้กรอบโปรไฟล์วิบวับด้วยนะครับผมถือน่าจะเป็นตัวแรกๆเลยนะที่แบบได้กรอบโปรไฟล์วิบวับมาจากการซื้อสกินอะ <laughs> โอเคไปแล้วก็ของอื่นๆนะครับก็ถ้าเกิดเรากดรับสกินไปแล้วเนี่ยก็จะเข้าไปในคลังเลยนะครับแล้วก็ของรางวัลอื่นๆนะครับที่เรากดรับมาเนี่ยก็จะถูกส่งเข้าไปตรงนี้เลยนะครับพวกท่าเต้นป้ายแล้วก็รูปโปรไฟล์นั่นเองนะครับก็กรอบโปรไฟล์แบบนี้ครับผมแล้วก็รูปโปรไฟล์ที่เราได้มานะครับเดี๋ยวต้องเลื่อนหาสักนิดนึงทุกคนนี่รูปโปรไฟล์ โอ้โหใส่เข้ากันเท่จัดนะครับนี่เซตของเขานะครับให้ดูกันชัดๆอีกทีนี่ชัดๆอีกหนึ่งรอบครับผมเป็นไงโคตรเท่แล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับก็ต้องให้ทุกคนได้ดูกันนะครับใส่สกินเป็นยังไงตั้งโปรไฟล์แบบนี้นะครับแต่โปรไฟล์ขยับน้อยไปหน่อย <laughs> โปรไฟล์ขยับน้อยไปหน่อยแทบจะไม่ขยับเลยดีกว่ายืนหล่อๆก็เพียงพอแล้วใช่ไหมนี่โปรไฟล์ยืนนิ่งๆแบบนี้เลยถ้าเกิดรูปก็จะเป็นแบบนี้นะครับโมเดลก็จะเป็นแบบนี้นั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปรีวิวเอฟเฟกต์สกินกันดีกว่านะครับผมไปกันเลย
When the train passes through the heart, it will also smooth out the wounds that have not healed in the real world. The joys and sorrows of all living beings intersect and weave together as they fall asleep. And countless magnificent paintings are born in the day and night of thousands of years. And I will keep them safe.
This heart remains. All things fall asleep. Beyond the boundary, follow the light. And all night is gentle. This heart remains beyond the boundary, follow the light. Stardust enters the eyes, and all night is gentle. All things fall asleep. Beyond the boundary, follow the light. And all night is gentle. This heart remains beyond the boundary, follow the light.
First blood!
If you're tired, it's okay to fall asleep here.
Your team has destroyed a tower.
Stardust enters the eyes.
โอเคครับผมก็สำหรับวันนี้ผมก็จะมาอัปเดตข้อมูลประมาณนี้นะครับเหมือนเดิมใครดูคลิปจนจบอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้านล่างใต้คลิปนี้ให้ผมชื่นใจกันด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามครับผมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับจะเป็นใจกับผมคนนี้มากๆเลยสำหรับวันนี้นะครับGOD USOPPก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อบ๊ายบายแล้วเจอกัน
Focus on yourself first.